สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน เมื่อนี้กับพ่อยายนิวเก่าแล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องนางเอกพี่น้อง แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ พระเอกกับพ่อพระเอกเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็ FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้า คงจะมีความสุขเนาะ คงจะมีความสุขเนอะ เวลาที่เห็นคนด่าฉัน แต่เอาเถอะ เอาที่สบายใจนะน้อง ว่าซั่นพี่น้อง แต่ละวันทำแต่งาน บ่มีเวลาลงไปเล่นนำดอกจ้า ม่วนๆเด้อ ว่าซั่น โอ้ย พี่น้อง แล้วบ่ได้สะใจพี่น้องจ้า FC ก็เข้ามากดไลค์ว่าหมื่นกว่าพี่น้อง คอมเมนต์ 1,500 แล้วพี่น้องจ้า โอ้ย สุดยอดมากกัน พ่อพระเอกแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้พี่น้องจ้า อย่าตอบโต้ด้วยพลังด้านลบกลับไป แต่ให้แสดงชัดๆว่าเราไม่เล่นเกมที่เขาเริ่ม ไม่อย่างนั้นเราจะตกเป็นเหยื่อทันที ว่าซั่นพี่น้อง เราแบบเตือนสติดีคัก วิธีจะหลีกให้พ้นคือเราต้องแสดงให้เห็นว่าเรามีวุฒิภาวะที่สูงกว่า เพื่อทำงานและมีเป้าหมายการทำงานโฟกัสชัดเจน ไม่ได้เพื่อทำร้ายหรือทำลายใคร แต่หากจำเป็นเราอาจเลือกสื่อสารออกไปตรงๆอย่างสุภาพ แต่ต้องไม่ใช่ด้วยอารมณ์ ต้องไม่ใช่ด้วยอารมณ์พี่น้อง อันบอสแพรวพราวเราก็มาตอบคอมเมนต์ขอบคุณค่ะพ่อ ซั่นพี่น้อง พ่อเราก็มาเตือนสติน้องซันพระเอกพี่น้อง พระเอกแห่งมาคอมเมนต์ยาวเหยียดพี่น้องจ้า จนแม่แพรวเราได้เอาไปโพสต์พี่น้องจ้า เราก็บอกว่า คุณคือผู้หญิงคนหนึ่ง เท่าที่เห็นมา ที่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หมดอีก ว่าซั่นพี่น้อง จะทุกข์หรือสุข ไม่มีใครรู้ เพราะคุณคือคิดว่าฉันต้องให้ความสุขกับงานของฉัน และคนที่มาดูฉันต้องได้ความสุขกลับไป ในบางทีอยากจะโวยวาย แต่ด้วยคุณคือแม่มีลูกเลยปล่อยวาง เข้าใจเลยครับ ซั่น เรากับน้องซันก็บอก ณ ตอนนี้เชื่อว่าไม่มีอะไรทำอะไรให้คุณกลัวอะไรอีกแล้ว สู้นะครับนางเอก ซันเป็นกำลังใจให้ ขอให้ผ่านพ้นในสิ่งที่ติดค้างอยู่ ขอให้ความดีบุญที่เป็นลูกกตัญญูกับครอบครัวของพ่อแม่พี่น้องและดูองค์กรบุญ ผลบุญของนางเอก ให้ผ่านสิ่งไม่ดีเรื่องราวในโซเชียล และชีวิตส่วนตัวได้ในเร็วที่สุด พี่น้อง พระเอกก็ส่งกำลังใจให้บอสแพรวสู้ๆ แล้วก็บอสแพรวก็มาตอบอันคอมเมนต์ด้วยอันหัวใจสีแดงพี่น้องนะคะ กับอีโมจิอันซันพี่น้อง น่ารักคักพี่น้องจ้า อัน FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ ปล่อยผ่านค่ะ กำลังใจนะคะพี่น้อง กำลังใจครับแม่ แค่ชีวิตเรามีความสุขคือที่สุดแล้วครับ รักนะครับ ว่าซั่นพี่น้อง แม่นอีหลี บอสแพรวพราว โอ้ย ชีวิตเรา ตัวเราคือตัวกำหนดครับแม่ ความสุขเรา ครอบครัวทีมงาน งานเรากับของเขาแตกต่างกัน ไม่ตามไปตามหน้าที่ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ กำลังใจนะคะพี่น้อง FC ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้นางเอกรัวๆ เลยพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ๋า FC แม่พี่น้องจ๋า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวพราวเด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปเลย บ่ต้องไปสนใจดอกพวกกันคิดลบ ให้พวกเขาลบไปลบ เฮาบวกอย่างเดียวโลด บอสแพรวพราว น้องซันวงศธร พร้อมทั้งทีมงานแสงทองสุผู้สุคน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปเลยจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย